เออไหม่ดีแล้วนะตาม,มาเดไปไปเจเจจเลองๆองกๆเจไม่กลเลืออยู่เลือแอ,อบอยู่แอบอยู่แอบแอบตาหัวแอบตาตาเจเจเจเเจ

ไปเร็วไปไปไปไม่ได้ว่าอะไรหรอกไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ว่าอะไรจะทุ่มเหรอยากไาเร็วไปไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ว่าอะไรเออโอ้ยเงียดงอนเงี้ยงอน Pai bay đây đây quá Cặp ngon cái đây quá ừ. ừ. gì, pai nữa ngon yết quá, dạ, mhm tay mhm mhm hết, ừ, mhm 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 vậy.